สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือออเร้นแซฟไฟร์ประดับด้วยออเร้นแซฟไฟร์บอร์ดซองเจียสิบสองเม็ด ล้อมด้วยเพชรเกสรหนึ่งร้อยหกสิบหกเม็ด หนึ่งจุดหกหก กะรัต ตัวเรือนทองคำ สิบสี่ เค ความยาว สิบเก้า เซนติเมตรหน้ากว้าง เก้า มิลลิเมตรน้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง กรัมราคาเพียง สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทครับ ชิ้นนี้เป็นสร้อยข้อมือออเร้นแซฟไฟร์นะครับออเร้นแซฟไฟร์เป็นของบอร์ดซองเจียนะครับบอร์ดนี้นะครับขึ้นชื่อเรื่องออเร้นแซฟไฟร์อยู่แล้วนะครับได้ชื่อว่าเป็นบอร์ดที่มีออเร้นแซฟไฟร์สวยที่สุดณตอนนี้นะครับ ออเร้นแซฟไฟร์นะครับเป็นพลอยเนื้อแข็งนะครับเหมือนทับทิมไพลินทั่วไปนะครับ สวยงามดีหมดนะครับสีจะเป็นสีส้มนะครับกัดสีแดงนะครับเม็ดนี้เหมือนทับทิมสยามมากนะครับ บางเม็ดนะครับสีจะคล้ายๆทับทิมสีเลือดนกนะครับสวยงามนะครับสามารถใส่แทนกันได้นะครับ สวยงามทุกเม็ดนะครับเจในสวยงามนะครับเล่นไฟนะครับ ล้อมด้วยงานเพชรนะครับเป็นเพชรเกสรนะครับเพชรแท้เพชรธรรมชาตินะครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเม็ดนะครับ หนึ่งจุดหกหก กะรัตนะครับ เม็ดละหนึ่งตังนะครับขาวสะอาดเล่นไฟนะครับไม่นวลไม่เหลืองนะครับ สวยงามดีหมดนะครับสร้อยข้อมือพลอยสวยนะครับให้เพชรมาเยอะนะครับ ข้อต่อสวยงามกันดีหมดทุกข้อนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ เป็นพลอยเนื้อแข็งนะครับสีสวยสีสดนะครับ สีส้มกัดสีแดงนะครับใส่แทนทับทิมได้นะครับส่วนตัวห่วงนะครับสวยงามดีหมดนะครับไม่เบี้ยวนะครับตัวห่วงเพิ่มความแข็งแรงนะครับทองคำหนานะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับก้นพลอยนะครับ สวยงามดีหมดทุกเม็ดนะครับไม่บิ่นไม่แตกหักนะครับชิ้นงานห่วงทุกห่วงนะครับเชื่อมต่อกันสวยงามดีหมดนะครับ ความยาวเส้นนี้นะครับให้ความยาวมาเยอะนะครับสิบเก้าเซนติเมตรนะครับหน้ากว้างเก้ามิลลิเมตรนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่ข้อมือไม่ใหญ่นะครับสามารถลดความยาวชิ้นงานได้นะครับยินดีให้บริการหมดนะครับ ชุบล้างใหม่ได้หมดนะครับพี่ๆไม่ชอบสี yellow gold นะครับชุบ white gold ได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ สามารถออกใบเซอร์พลอยได้หมดนะครับเพชรออกใบเซอร์ได้นะครับมีค่าบริการเล็กน้อยนะครับ ใบเล็กห้าร้อยบาทใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนี่เหมือนเดิมนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ และช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้นะครับงานตัวเรือนทองคำนะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ ส่วนพี่ท่านไหนนะครับที่อยากได้ความยาวเพิ่มเติมนะครับ สามารถทำให้ได้นะครับ ประเมินราคาทำตามจริงนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ตามช่าง jewelry เรียกมานะครับ สวยงามนะครับ ชิ้นนี้นะครับพลอยสวยๆนะครับ สีแดงสดนะครับ กัดสีส้มเล็กน้อยนะครับพลอยซองเจียได้รับความนิยมมากนะครับ เรื่อง ออเร้นแซฟไฟร์ นะครับ พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยู่กทมนะครับ สามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับแต่เพราะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ สินค้าทุกชิ้นมีวงเงินและการจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ